หลายๆคนได้มีการตามหา ว่ามาดาม ที่ได้อยู่ในช่องช่องหนึ่งช่อง YouTube ได้มีการออกมาแฉ ซึ่งออกมาแฉทางฝั่งของหมอปลาทนายโนบิ โดยการที่แฉนั้น รู้สึกว่าได้ออกมาพูดเป็นเรื่องที่ไม่จริง เป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันซะมากกว่า ส่วนทางด้านของเพจดัง เพจอย่าหาทำแอร์ไลน์ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า โพสต์นี้ฝากไปถึง อีมาดามลาตาย มึงอย่า fierce เดี๋ยววันจันทร์ก่อน มึงไม่ต้องใส่หน้ากากออกมาไลฟ์แล้ว อดทกูจะกระชากให้ fierce นัก เดี๋ยวมึงเจอกู ฮ่าฮ่าฮ่าอีปน รับชมพร้อมกันที่เพจนุ้งตาย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า จุกกู กูเกียมหวาย กูเกียมเยี่ยว หวายมึงกูขอที่ทำจากเหล็กหุ่นได้ป่ะ ฟาดแล้วไม่แตก แต่หักอ่ะ กระดูกหักอะมึง เพจอย่าหาทำแอร์ไลน์ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า ได้ล่ะ สิ่งที่กูต้องการ มึงเจอกู อีดอก อีปนถ้ามึงไม่หยุด fierce นะ เจอกัน มันกะโหลกมันเป้า เดี๋ยวมึงเจอกระต่ายน้อย หวดให้ลืมบ้านเลขที่สักทีแอด เอฟ ซี ต่ายน้อยสิทธิ์นอนเปค่ะ วันนี้หิวแสงชาแนลจะไลฟ์สดไหมวะ ข้ามไปวันจันทร์เลยได้ไหมคะ จัดไปหนึ่งกุบเบาๆ อีทองปลอม อยู่ดีๆ กันไม่ได้ใช่ไหม หวักลีเหลามาจากนรก หมาดามลาเต้ แขวนไปทั่ว มั่วทุกคลิป อดทอีนี่อีกตัวตอแหลมโนแขวนคนด่าไปทั่ว ลาเต้ลาตาย คู่สีนรกยังอาย ไปส่องดูช่อง YouTube ล่ะ สงสารใส่หน้ากากสีขาว ขยับอยู่นั่นแหละ รำคาญแทน ขอให้หน้ากากอุดจมูกมันตาย จะได้เผาทิ้งทั้งหน้ากาก กับทองเปลวโลด อีลาตาย ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทนายนิทัศน์กันต่อนะคะ ซึ่งทนายนิทัศน์ได้มีการเขียนบทความ ลงในเพจทนายนิทัศน์ ทางด้านชาวโซเชียลก็ได้มีการเกิดคำถาม ว่าเขียนแบบนี้ก็ได้หรอ โดยทนายนิทัศน์ได้มีการเขียนบทความว่า หวยพลิกล็อก เช้านี้ทนายได้รับข้อมูลล่าสุด จากสายลับสองหน้า แห่งหมู่บ้านกกอก มีข่าวปิดกันให้แซด ใครเป็นคนอุ้มน้องส่งต่อ ไปให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับไป สาเหตุมีข่าวหลุดมา เพราะเกิดศึกสองพี่น้อง ทำให้เกิดการระบายอารมณ์ เผลอพูดสิ่งที่อัดอั้นตั้นใจออกมา ก่อนวันนี้ การข่าวเองเชื่อมั่น มาโดยตลอดว่า คนสุดท้ายที่อยู่กับน้อง คือชายข้างบ้าน ผู้ไม่ค่อยมีข่าว อันอาจจะหลงลืมน้องในรถ ทำให้น้องทนความร้อนไม่ไหว เสียชีวิต เหตุที่การข่าวยืนยันว่า เป็นชายข้างบ้าน เพราะมีคนเห็นน้องกับชายข้างบ้านจริง ก่อนที่น้องจะหายไป วันนี้เมื่อมีข่าวหลุดออกมาทำให้ผู้ถูกสงสัยต้องเปลี่ยนตัวตามไปด้วย จากคนข้างบ้าน กลายมาเป็นคนใกล้ชิดกว่าคนข้างบ้าน แบบนะแต่พูดเป็นนัยยะ ถ้าหมายจับออกมา ทุกคนคงตะลึง เมื่อหลายวันก่อน มีข่าวมาถึงทนายว่า ผู้ที่จะถูกออกหมายจับ ไล่มาเรื่อยๆ จากคนแบกศพ คนชำนาญป่า หรือพรานป่า ซึ่งเป็นคนช่วยแบกศพ แล้วให้คนที่ถูกจับ ซัดทอดไปยังคนอื่นๆ อีกทอดหนึ่ง แต่เมื่อเกมเปลี่ยน ผู้ต้องสงสัยถูกวนกลับมาที่บ้านสามหลัง และอาจเป็นบ้านหลังแรก ที่ถูกหวยรวยทรัพย์ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่า ทั้งคนแบกศพ คนอุ้มน้องส่งต่อไป ยังคนที่มารอรับ ขับรถพาน้องออกไปจากหมู่บ้าน
Onzeker over de gezondheid.